สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแอปขุดเหรียญดิจิตอลฟรีนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า gmee นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ของแอปอันนี้ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนสามารถกดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดได้นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปตัวนี้เลยนะ แอปตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปในเครือเดียวกันของแอป Gamee นะครับ ซึ่งแอป Gamee เนี่ยผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ แอปตัวนี้นะ ก็แอป Gamee เนี่ยจะทำเกี่ยวกับการเล่นเกม แล้วก็สามารถถอนเข้า PayPal ได้นะครับ ซึ่งการถอนเข้า PayPal ของแอป Gamee เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปแบบสอนวิธีการเล่นละเอียดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยถอนด้วยนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถไปเล่นได้นะครับ จ่ายจริงอยู่นะในส่วนของแอป Gamee นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแอปตัวนี้นะครับ เอ อาร์ ซี แปด นะครับ ก็เป็นแอปที่เราสามารถกดเหรียญดิจิตอลฟรีนะครับ หลังจากที่ทุกคนกดลิงก์มาปุ๊บเนี่ยก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแอปนิดนึงนะครับ ก็แอปตัวนี้เนี่ยจะมีเหรียญที่มีชื่อว่า gmee นะครับตัวนี้นะครับ เหรียญตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปดูในช่องของ แอด Dome เนี่ยก็เปิดมานานแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ทางแอปก็ได้เปิดให้เราทำการกดขุดเหรียญฟรีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากรู้ข้อมูลที่ลึกกว่านี้ หรือว่าอยากทราบรายละเอียดที่มากกว่านี้เนี่ยสามารถไปติดตามในช่องของ แอด Dome สองหนึ่งสาม ได้นะครับ หรือว่าจะติดตามในในส่วนของ Twitter ของแอปนี้โดยตรงก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ สองตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปตามข่าวสารได้นะ ประมาณนี้นะครับ แอปนี้เนี่ยเปิดตัวมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ก็เมื่อประมาณ ห้า วันที่แล้วนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนตรงนี้นะครับ ยอดดาวน์โหลดตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าครั้งแล้วนะครับ อันนี้มากกว่า หนึ่งแสน แล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอเค ก็ใครที่อยากดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ สามารถขุดเหรียญฟรีนะครับ ตอนนี้ยังฟรีอยู่นะครับ ก็รีบไปดาวน์โหลดกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองเปิดแอปให้ดูนะครับ หลังจากที่ทุกคนกดเปิดแอปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้ล็อกอินก่อนนะครับ ก็คือล็อกอินผ่าน Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้ใส่เป็น username หรือว่าชื่อเล่นอะไรก็ได้นะครับ ก็ใส่ไป จากนั้นเนี่ยก็จะมีให้ใส่เป็นโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยผมก็ได้ใส่เป็นของ แอด Dome ไปนะครับ ก็คือ Dome สองถึงสาม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งโค้ดของผมไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ทุกคนสามารถเอาโค้ดของผมไปใส่ได้นะครับ หรือว่ามีโค้ดของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะ หลังจากที่เราใส่โค้ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมายังหน้าตาแอปประมาณนี้นะครับ ก็คือตอนที่ผมสมัครเข้ามาตอนแรกเนี่ยจะได้อยู่ที่ ศู จุดศูนย์สอง นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราก็กดที่ Start นะครับ Start ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการขุดเหรียญนั่นเองนะครับ แอปเนี่ยมันก็จะรันไปนะครับ มันก็จะทำการขุดไปอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะ โอเค มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ปกตินะครับ ก็คือจะทำการขุดตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะทำการขุดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือ หนึ่ง วันเนี่ยเราจะต้องเข้ามากดขุดหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เรากดขุดปุ๊บเนี่ยเราจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เล่นเฟซเล่น YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของผมนะ ใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยก็ใส่โค้ดของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ด้านล่าง หรือว่ามีโค้ดของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนนะครับหน้าตาแอปก็มีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนู Home นะครับ เมนูหน้าแรกนั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Wallet นะครับ Wallet เนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าเงินของเรานะครับ แล้วก็จะมีช่องทางการถอนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถถอนได้นะครับ ก็คือมันยังไม่จบกิจกรรมนั่นเองนะครับ จบกิจกรรมเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันนะครับ ว่าสามารถถอนเข้าอะไรได้บ้างนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ใครที่อยากติดตามข่าวสารเนี่ยก็สามารถไปติดตามใน Twitter ได้นะครับ เป็น Twitter ของทางแอปเขานะครับ ก็คือเป็นอ่า แอท เอ อาร์ ซี แปด แล้วก็ตามด้วย เอ พี พี นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะ หรือว่าของทางเกมมี่โดยตรงก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เหรียญของผมเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็อันนี้ได้มาฟรีๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ ในส่วนของราคาเหรียญ gmee ตอนนี้นะครับ หนึ่ง เหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะ โอเค ก็ประมาณ สี่ห้า บาทประมาณนั้นนะครับ ก็อนาคตเนี่ยมันจะต้องแพงขึ้นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนรีบไปดาวน์โหลดมาขุดกันนะครับ ก็ทางแอปเนี่ยเปิดให้ขุดฟรีนะครับ มีระยะเวลากิจกรรมก็คือภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ก็รีบไปดาวน์โหลดกันนะครับ แอปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านในรายละเอียดของแอปเนี่ยก็คือจะมีให้เล่นเกมด้วยนะครับ ก็คือเกมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมของทางแอปตัวนี้นั่นเองนะ เกมตัวนี้เนี่ยก็จะมีให้เล่นก่อนตอนนี้นะครับ ก็คือให้เราทำการทดลองเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อกิจกรรมอันนี้จบไปนะครับ ก็คือกิจกรรมให้ขุดฟรีอันนี้จบไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ตุลาเนี่ยทางแอปน่าจะมีให้แข่งพวกเกมแบบนี้ด้วยนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านมานะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือจะเป็นเกมตัวนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเกมนะครับ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของสกอร์หรือว่าคะแนนของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวลากำหนดนะครับ เมื่อเวลาหมดเนี่ยก็จะ game over หรือว่าจบเกมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นให้ดูนะ วิธีการเล่นเนี่ยก็แค่เลื่อนหน้าจอไปนะครับ เพื่อทำการเดินในส่วนของตัวกล่องตัวนี้ ทุกคนก็เลื่อนไปเลยนะครับ เลื่อนเลื่อนไปนะครับอ่ะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่าแล้วก็ถ้าเราตายหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะเสียสกอร์ตรงนี้ไป ห้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ ในส่วนของสกอร์เนี่ยถ้าตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับตัวนี้จะได้อยู่ที่ สิบ คะแนนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่ สามสิบ คะแนนนั่นเองนะครับประมาณนี้นะ โอเค ถ้าเราตายหนึ่งครั้งเนี่ยจะเสียไป ห้าสิบ เลยนะครับก็ระวังด้วยนะ โอเคอ้าวตายนะครับก็จะเสียไป ห้าสิบ คะแนนนะครับ โอเค อ้าวผมนึกว่าไม่มีรูซะอีกนะโอเค ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเส้นชัยนะครับก็เลื่อนไป นะครับ โอเควิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรเลยในส่วนของเกมอันนี้นะ โอเคนะครับผมก็เล่นไปเลื่อนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นน้ำแข็งนะ ประมาณนี้นะครับ อ้าวตกนะครับผมอ่ะ อันนี้มันไปยังไง เอ่อ อ้าวตก อ๋อโอเคพอใจละ โอเคนะครับ อ่า ตามนี้นะครับ อ่ะในส่วนของเกมตัวนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้อะไรนะครับก็คือเล่นแค่สนุกสนุกอย่างเดียวนะครับถ้าจบกิจกรรมในส่วนของการขุดเหรียญฟรีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอัปเดตนะครับในส่วนของเกมตัวนี้นะโอเคเราก็กดเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็เลื่อนไปเลื่อนไปนะครับ โอเค เอ้ย เอ้ย อ่ะ โอเค โอ้ยเอาตาย ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นให้จบเลยนะครับ ไปตลอดเลย เอา game over นะครับก็หมดเวลาอ่ะประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ในส่วนของเกมนะครับตรงนี้ก็สามารถกดออกหรือว่ากดเล่นอีกครั้งได้นะครับ วิธีการเล่นแล้วก็วิธีการขุดเหรียญของแอปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับก็คือเราจะต้องเข้ามากดขุดหนึ่งครั้งหนึ่งวันหนึ่งครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็โค้ดของผมด้วยนะครับตอนที่ทุกคนสมัครเข้ามาเนี่ย ใส่โค้ดอันนี้นะครับอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าในคำอธิบายนะครับถ้าใครมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก่อนได้นะก็ไม่ว่ากันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครดูคลิปผมแล้วไม่เข้าใจเนี่ยสามารถไปดูคลิปของ แอด Dome สองหนึ่งสาม ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ของคลิป แอด Dome ไว้ให้นะก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แอด Dome เนี่ยได้อธิบายละเอียดแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม